สวัสดีครับ ก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับ ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับ ก่อนแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของพวกเรานะครับ ก็โอเคเลยก็วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า Hash Game นะครับผมนะ ก็นี่เลยนะครับผมนะ ก็มันจะเป็นเกมเกี่ยวกับที่แบบว่าสุ่มเหรียญ TRX นะครับผมนะ แต่เราต้องเติมเข้าไปก่อนนะครับ เราก็คือลุ้นโชคนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาเติมให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตรงนี้กันเลย ก็อันแรกนะครับ ก็ให้เราทำการลงทะเบียนนะครับ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน แล้วก็ตรวจสอบรหัส ที่มันเลขที่อยู่ในป้ายนะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบ นะครับ ก็อันนี้คือเข้าสู่ระบบนะ ถ้าลงทะเบียนกดลงทะเบียน ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็รหัสผ่านอีกหนึ่งรอบ แล้วก็รหัสเชิญ แล้วก็รหัสตรวจสอบนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะ รหัสตรวจสอบ ก็โอเคนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนเลย เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่ผมเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามานะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นกับหน้านี้ใช่ไหม ตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นแบบ hash lottery นะครับ เดี่ยวและคู่นะ ผมก็จะบอกก่อนนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับ ก็ใครคิดที่จะลงทุนควรศึกษาให้ เยอะๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาดูคลิปนี้นะครับ ก็คือถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเรายอมรับความเสี่ยงไม่ได้ก็เลื่อนผ่านไปเลยก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้คือผมยอมรับความเสี่ยงได้นะครับนะ ผมก็เลยแบบว่าสามารถทำตัวของ Hash Game ได้นะครับนะ เข้าเล่นได้ ก็โอเคนะครับ ผมก็ฝากบอกไปแล้วนะ ก็ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการนะครับ อ่านก่อนนะ ตรงเนี้ยกิจกรรม ตรงนี้จะเป็นกิจกรรมของเขานะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอเย่นก็คือค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 3.6 TRX นะครับ ก็เราก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะ ในส่วนของตรงนี้นะ คัดลอกที่อยู่ไปนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะบอกว่าระดับของเพื่อนเราเท่าไหร่นะครับ ก็มีตั้งแต่ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 นะครับ ระดับ 5 โอเคนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ก็มีทั้งระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 ระดับ 5 นะครับ ก็อัตราส่วนนะครับ เงินคืนจำนวนเดิมพันก็อยู่ที่ 0.5% นะครับ แล้วก็ 0.2% แล้วก็ 0.1% แล้วก็ 0.1% อีกหนึ่งรอบ แล้วก็ 0.1% อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็คัดลอกที่อยู่ไว้เลยนะครับ ส่งไว้ให้เพื่อนนะครับ ก็โอเคเลย ตรงนี้จะเป็นผู้ใต้บังคับนะครับ ก็คือแบบว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับ ว่าเราได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นค่าคอมมิชชั่นที่บอกมาให้เรานะครับ เพื่อนของเลเวลของเราก็เป็นเลเวล1นะครับนะ ก็นั่นแหละนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบันทึกการถอนนะครับ อะไรต่างๆนะครับผมนะ ก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เขาก็จะเป็นเลขเดี่ยวและคู่นะครับ ถ้าเราเติมเข้าไปนะครับ ก็ จำนวนจำกัดนะครับก็อยู่ที่ 10 ถึง 100K นะครับ TRX นะครับหรือ 1 เท่ากับ 10K TRC 20 USDT นะครับผมนะก็ใช้เป็นเครือข่ายตัวนี้ก็คัดลอกไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเติมกันเลยนะครับก็สามารถเลือกเป็นตัวนี้ได้นะโอนเข้าร่วมลอตเตอรี่ส่งทันทีนะครับ Lucky Hash อันนี้เป็น Lucky Hash เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็นั่นแหละนะครับเดี่ยวและคู่ผมก็จะบอกเลยนะครับก็คือ เราสามารถนะครับตรงนี้นะมันก็จะเป็นคำอธิบายเกมนะครับผมนะก็สามารถเข้ามาอ่านกันได้นะครับก็คือเปิดกระเป๋าดิจิตอลของบุคคลที่3นะครับก็คือของเราอ่ะสแกนนะครับแล้วก็ จำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับตั้งแต่ 10 TRX ขึ้นไปนะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็แบบตอนนี้มันจะเป็น USDT นะครับแต่อันนี้ถ้าเป็น TRX ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือรางวัลของคนที่วันนี้นะครับผมนะ ก็นี่เลยนะครับชิวๆเลยนะครับแล้วก็อันดับของสัปดาห์นะครับก็เขาก็จะบอกนะ ว่า ตรงนี้มีใครชนะไปอะไรแล้วบ้างนะครับก็ยังไม่มีนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็สามารถตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะว่าเป็นยังไงยังไงนะครับกฎของเกม กฎการชนะนะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นเลขคู่กับเลขคี่นะครับผมนะถ้าเราเล่นชนะนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะก็นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าตัวอย่างไม่ชนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเลขก็จะตามแบบนี้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถมาลองอันนี้กันได้นะครับผมนะแต่ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับตรงนี้จะเป็นกฎการชนะนะครับผมนะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขหลักนะครับเดียวหลักเดียวนะครับของจำนวนเดิมพันนะครับ0เท่ากับ4มีขนาดเล็ก5เท่ากับ9มีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับก็สามารถลองอันนี้กันได้นะครับ ก็นั่นแหละนะครับนะกฎชนะของอันแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเดี่ยวและคู่ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะอัตราต่อรองนะครับ 1.98 นะครับจำนวนเงินที่ชนะนะครับจำนวน เงินที่โอนนะครับอัตรารองนะครับก็ตามนี้เลยนะของอันแรกนะเดี่ยวและคู่ก็นั่นแหละถ้าชนะก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ถ้าชนะอีกนะครับก็จะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบ เลขข้างหลังอะที่เป็นตัวสีแดงๆแบบเนี้ย นะครับนะ ก็ให้ต้องให้มันเป็นเลขคี่นะครับเลขคู่หรือเลขคี่เนี่ย5 4 2 4 8 6นะครับเนี่ยแบบ2 4 8 6คู่นะครับมันต้องเป็นเลขคู่นะครับผมนะถ้าคี่นี้น่าจะไม่ชนะนะครับก็นี่เลยนะครับนะไม่มีตัวอย่างที่ชนะก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูส่วนของตรงนี้นะครับส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนตัวนะเขาก็จะเป็นแบบกระเป๋าของเรานะครับนี่ผมก็เชื่อมไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเดิมพันนะผมเคยชนะ ไปแล้ว1รอบนะครับนะแล้วก็เสียไปแล้วนะครับก็บันทึกการเปลี่ยนได้ก็โอเคนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปกันเลยนะครับก็เดี๋ยวขอทำการนะครับ ต่อรองก่อนนะครับ ก็ คัดลอกลิงก์ไปเลยนะครับ ก็อันนี้ผมจะเอาแบบ เดี่ยวและคู่นะครับ คัดลอกลิงก์ไปเลยนะครับ ก็ใส่ไปนะครับชิวๆกันไปนะครับ ผมนะในส่วนของตรงนี้ชิวๆไปก็โอเคนะครับ
ผมใช้เป็นกระเป๋าตอนลิงก์นะครับ ก็ใส่จำนวนไปผมจะเติมไปสัก10ก่อนนะครับ แล้วก็กดเซตไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็โอเคเลยก็ใส่ไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับผมนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เติมสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ยังไงนะครับ ก็โอเคเลยนะ ได้เท่าไหร่ โอ้ ไม่ถูกนะครับส่วนของตรงนี้นะ มาดูที่ประวัติการเดิมพันนะครับ
เฮ้ยชนะนะครับผมนะ ชนะนะครับ นี่นะครับผมก็ผมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะบวกมาอีก19นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะ เฮ้ยชนะนะครับผมนะ ชนะนะครับก็สุดยอดมากๆเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ก็
จะมาอันนี้ให้อีกนะครับนะถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวก็จะมา แบบว่าอัปเดตให้ดูอีกนะครับก็สุดยอดมากเลยนะครับผมนะ Hash Game TRX นะครับผมนะก็ท่านผู้ชมก็ดูนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ยอดก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็นั่นแหละครับเราสามารถมาเดิมพันกันได้นะครับในส่วนของ ตรงนี้นะครับผมนะก็นั่นแหละครับบวกเข้ามาแล้วนะครับ19นะครับผมนะก็เราก็สามารถเดิมพันแบบนี้ได้อีกนะครับผมนะก็แค่ เราจะใส่ไป30 40 50 90แบบนี้ก็ได้นะครับถ้า90ถ้ายิ่งเยอะเราก็ได้แบบ90กลับมานะประมาณนั่นแหละ ก็นั่นแหละนะครับของผมเป็น 5e นะครับผมนะมันเลยได้กลับมานะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็นั่นแหละนะครับผมก็พาท่านผู้ชมมาดูแล้วนะว่าผมเติมไปนะครับเติมพันไป10ผมก็ได้มา 9.8 นะครับก็ได้เป็นประมาณ19นะครับ 19.8 นะครับนะก็โอเคเลยนะก็นั่นแหละครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวยังไงก็จะมาทำการอัปเดตให้ดูอีกนะครับก็โอเคนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม